สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาดูศาสตร์ของการเป็นลูกน้องกันบ้างเนาะ ปกติผมจะชอบทำคอนเทนต์ศาสตร์แห่งการเป็นเจ้านาย การบริหารคน มาเป็นลูกน้องกันบ้างนะครับ เหมาะมากสำหรับน้องๆรุ่นใหม่นะครับกำลังทำงานอยู่นะครับ ลบคอรหาได้เลยครับว่า Gen Z ทำงานไม่ดีไม่ทนไม่สู้งาน ฟังคลิปนี้นะครับ เอาไปตอกหน้าเจ้านายหรือไอคนที่มันด่าคุณแบบนั้นเลยนะ ก็รู้งี้ผมทำนานแล้วนะ ถ้าเกิดว่าย้อนเวลากลับไปเนี่ย ผมอยากกลับไปทำอย่างที่ผมกำลังจะพูดมากๆเลยนะครับ เชื่อว่าคงจะมีเจ้านายเนี่ยดันผมเนี่ยดีกว่าอย่างที่เคยแน่นอนนะครับ ส่วนตัวก็เคยเป็นไอเด็กหัวรั้นมาก่อนนะครับ ตอนที่ทำงานใหม่ๆ ตอนจบใหม่ๆ ก็เลยอยากจะแชร์เป็นวิทยาทานด้วยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ศาสตร์แห่งการเป็นลูกน้องที่ดีนะ คุณต้องเข้าใจเขาเรียกว่าบริบทกับวัฒนธรรมแบบไทยๆนะ อยู่ในประเทศนี้หรือว่าจะทำงานกับคนในสังคมเนี่ย มันจะต้องเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามนะครับ ยังไงคนไทยเนี่ยจากวิจัยที่ผมไปเรียน เอ็ม บี เอ มานะ ต้องการการยอมรับหรือเคารพหรือทำงานกันแบบเขาเรียก top down อยู่ดีครับ แบบบนลงล่างนะครับ มีลำดับขั้น มีความเป็นผู้ใหญ่ผู้น้อยอย่างเงี้ย เข้าไปง่ายๆเลยใครอายุมากกว่าคุณใครมาก่อนเนี่ยเรียกพี่หมดนะ ง่ายๆไหว้หมดนะครับ ยกมือไหว้สวยๆนะครับ มือไม้อ่อนพูดจาดีๆ ทำตัวให้มันน่ารักน่าเอ็นดูนะ อันเนี้ยจะขัดใจมากสำหรับวัยรุ่นที่มันเป็นตัวของตัวเองสูงนะ ผมเข้าใจนะครับ เรื่องนี้คือคุณอาจจะเบื่อแบบเฮ้ยทำไมมันต้องแบบพี่นอบพี่เทาทำไมมันต้องโอ้กูไม่เคารพไอ้พี่คนเนี้ยกูไม่ไหว้ได้ปะอยู่มหาลัยกูเรียนเก่งกูใช้สมองกูจะไหว้มันทำไมอ่ะนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเข้าใจเลยครับว่าเฮ้ยมันมีความคิดแบบนี้แหละนะไม่แปลกแต่ว่าพอเข้าไปทำงานแล้วอ่ะมันควรที่จะแบบใช้เรื่องของศาสตร์ในการสื่อสารหรือการกระทำที่มันเป็นแบบผู้น้อยนะครับพี่นอบพี่เทาหรือว่าการมันไม่ได้เป็นการเลียนายอ่ะแต่มันก็คือให้เกียรติทุกคนน่ะพี่ครับสวัสดีครับน้องแพนนะครับอยากให้พี่ช่วยดูตรงนี้ตรงนั้นหน่อยทำตัวให้มันน่ารักน่าเอ็นดูนะครับอย่างที่สองเนี่ยคือพยายามเป็นฝ่ายเข้าหาหัวหน้าเชื่อผมนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการทำงานวิธีการทำงานที่ถูกต้องต่างๆนะครับมันจะทำให้หัวหน้าเนี่ยรู้สึกเลยว่าคุณเนี่ยยินดีและยอมรับที่จะได้รับการสั่งสอนจากเขาถูกไหมคือหัวหน้าเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเนี่ยเข้าหาแล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะรับการสอนคือคนที่มันน่าสอนง่ายอ่ะสอนงานสอนอะไรคุณต้องทำด้วยนะไม่ใช่แบบคือรู้แล้วว่าว่าลูกลูกแบบหัวหน้าสอนอะไรมาแล้วคุณแม่งไม่ทำหาอะไรเลยก็ไม่ใช่นะครับดังนั้นเนี่ยพอหัวหน้าสอนงานแล้วเนี่ยก็ทำด้วยนะครับหรือถ้าเกิดหัวหน้าเนี่ยเข้าถึงยากอันนี้เข้าใจนะพยายามมองหารุ่นพี่นะครับหรือเพื่อนร่วมงานที่มันเก่ง เข้าหาเลยนะครับ ให้เขาสอนงานให้เขาแบบรู้รู้สึกว่าเราอะทำงานได้แบบดีขึ้นเร็วขึ้นมากๆนะครับ แล้วคุณจะสบายมาก อันนี้ถ้าพูดถึงงานเซลล์ซะหน่อยนึงนะครับ ก็เข้าหาพวก top sales ถูกไหมศึกษาเข้าหาจดบันทึกอย่างเงี้ยเฮ้ยเขาขายยังไงว่าเขาทำยังไงถึงจะแบบชนะใจลูกค้าหรือว่าเทคนิคในการพูดจากับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่คุณรู้สึกเฮ้ยมันเจ๋งว่ะหรือว่าไปดูหน้างานพร้อมกับรุ่นพี่อ่ะไปออกตลาดอ่ะเฮ้ยโอ้โหทำไมเจ้านายเราหรือว่า เพื่อนร่วมงานเราหรือพี่เราเฮ้ยมันปิดการขายได้ทำไมลูกค้าเขาเชื่อใจขนาดนั้นเห็นไหมมันก็คือการแบบทำงานให้มันเก่งโดยศึกษาจากคนอื่น แล้วก็ปรึกษาเจ้านายนะครับ รวมทั้งเรื่อง feedback อันนี้ก็ดีนะครับ เป็นผู้น้อยเนี่ยเข้าหาเพื่อไปถามเจ้านายเลยว่านายครับเอ่อตอนนี้ผมทำงานเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผมเนี่ยแบบต้องปรับปรุงอะไรไหม ต้องรับให้ได้นะ มันไม่มีผู้ใหญ่เหี้ยคนไหนหรอกที่แบบจะไม่แบบ โอ้ยกูไม่บอกมึงหรอกกูไม่หวังดีกับมึงกูไม่ชอบ คุณเข้ามาดีๆยังไงเขาก็บอกเฮ้ยแพนผมว่าคุณเนี่ยต้องละเอียดนะ คุณจะต้องแบบระวังเรื่องเอกสารนะครับนายปรับปรุงเดี๋ยวผมแบบยินดีมากเลย แล้วก็เราปรับปรุงให้เขาเห็นนะโอ้โหมึงลูกรักเลย บอกเลยนะครับว่าสุดๆของการทำให้นายรักเนี่ย หรือรุ่นพี่หรือคนในบริษัทรักคือการแบบไปถาม feedback ด้านลบด้วยซ้ำนะไอ้ด้านดีเขายกยออะไรมึงมึงก็ครับผมขอบคุณครับไป แต่ไอ้ด้านแย่ๆด้านไม่ดีเนี่ยเอามาปรับปรุงนะครับ เอามาปรับเอามาแบบ กับตัวแล้วให้คนอื่นเห็นให้ได้ว่าเฮ้ยกูปรับแล้วนะกูแบบ เป็นคนใหม่กูแบบดีขึ้นทุกวันนะอันนี้มันจะทำให้ชนะใจเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้าได้มากเลยนะครับ ต่อมาครับก็คือการทำงานให้แบบเป็น คนที่ทำงานเก่งให้ได้ เป็นของจริงว่างั้นเถอะ ยิ่งเก่งเร็วนะครับ ยิ่งเป็นตัวแทนหมู่บ้านได้ เจ้านายรักแน่ๆนะครับ โดยเฉพาะงานขายอย่างเงี้ย สมมติคุณแบบโอ้โห เข้าหาผู้ใหญ่ เข้าหารุ่นพี่ นอบน้อมมือไม้อ่อน ปรับปรุงแล้วก็คำแนะนำต่างๆนะครับ แล้วคุณเนี่ยไปแสดงฝีมืออย่างเงี้ย คุณไปเล่นจนคุณยิงประตูได้เยอะ คุณกลายเป็น top sales คุณเริ่มปิดการขายได้ คุณจะเริ่มกลายสถานะเป็นลูกลูกรักถูกไหมคือมันก็ตรงไปตรงมาครับ คือเจ้านายจะรักจะดันใครอ่ะ อันเนี้ยให้คะแนนเยอะสุดๆเลยนะ ก็คือต้องเก่ง ขายเก่ง ทำงานเก่งในในตำแหน่งที่คุณรับมาเนี่ย คุณต้องทำให้ได้นะครับ ทำงานเก่งเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเกราะป้องกันที่ไร้เทียมทานมากๆนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบคนบางคนเข้าใจนะ บางคนไม่ไม่ชอบพูดไม่ชอบอะไรเท่าไหร่เข้าใจนะครับ หรือว่าไม่ค่อยสุงสิงกับใครเนี่ยทำงานเก่งอย่างน้อยก็ได้ได้รับการยอมรับนะครับ ได้รับการที่จะ แบบสรรเสริญนะหรือว่าเจ้านายเขาก็สไตล์เจ้านายไม่ค่อยพูดเยอะเนี่ยเขาก็จะชอบคนที่ทำงานเก่งไว้ก่อนนะครับไอ้มือไม้ไม่อ่อนก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ทำงานเก่งเนี่ยคะแนนจะค่อนข้างเยอะมากๆนะแต่ว่าอย่างที่บอกมันก็ต้องรวมกับทุกอย่างสื่อสารกับมือไม้หรือสัมมาคารวะที่ดีนะครับเพราะว่ายามที่คุณเก่งอ่ะมันก็คือเป็นเกราะป้องกันอย่างเดียวอ่ะแต่พอผลงานอะไรมันอาจจะมีอุบัติเหตุมันตกต่ำเนี่ยมันไม่มีใครช่วยคุณใช่ปะแต่ว่าไอ้เรื่องของอย่างเงี้ยการสนับสนุนหรือว่าการเป็นลูกรักนะครับการที่จะ แบบเพื่อนร่วมงานชอบหัวหน้าชอบเนี่ยมันก็ยังป้องกันตัวเองได้อย่างน้อยกูก็ไม่โดนไล่ออกก่อนคนแรกอะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือศาสตร์นะครับแล้วก็ศิลป์ด้วยในการสื่อสารนะครับศิลป์ก็คือการสื่อสารการวางตัวศาสตร์ก็คือการทำงานนะครับการตั้งใจทำงานนะครับต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของการ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับอันนี้อยากจะให้การทำงานในองค์กรเนี่ย คุณต้องอย่าเป็นพวกแบบคือ แปลกแยกเอกเทศหรืออะไรแม่งกูก็ไม่เอาให้เข้าร่วมอบรมสัมมนาอะไรกูก็ไม่ทำกิจกรรม outing เงี้ยกูก็ไม่ไปมันไม่ใช่นะครับมันหรือว่างานปาร์ตี้เล็กๆอย่างเงี้ยในทีมหรือว่าในในแบบหัวหน้าพาไปกินข้าวพาไปเลี้ยงเนี่ยมันต้องไป ยังไงติดอะไรไม่รู้อะแต่แบบมันต้องไปอะสละเวลาอันมีค่าเข้าใจนะครับบางทีมันวันหยุดอย่างเช่นแบบหัวหน้าอยากส่งคุณไปอบรมสัมมนาอย่างเงี้ยผมอะสอนเซลล์ใช่ไหม บางคนก็โหแบบเสาร์อาทิตย์กูแบบกูทำงานเหนื่อยจะตายห่าอยู่แล้วทำไมกูต้องมาเรียนเซลล์อีกวะ นั่นแหละเขาหวังดีกับคุณเขาอยากให้คุณแบบมีส่วนร่วมและเก่งขึ้นถูกไหมคุณต้องเข้าร่วมนะครับหรือว่า outing เนี่ยถ้ามันไม่อันนี้จริงๆเนี่ยคุณจะต้องแบบ อย่าไปเอกเทศอ่ะก็คือเข้าร่วมหมดนะครับ บันเทิงเฮฮาอย่างเงี้ยสไตล์คนไทยอ่ะอะไรที่มันไม่เป็นทางการกึ่งทางการเนี่ย คือพยายามไปให้ได้นะครับยิ่งไปได้บ่อยเนี่ยเจ้านายเขาจะเริ่มแบบมองเราเป็นตัวหลักเลยด้วยซ้ำนะในเรื่องแบบอย่างงาน entertainment ลูกค้าอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเช่นถ้าใครตีกอล์ฟได้อันนี้ก็สำคัญนะครับ นักขายควรจะปรับปรุงพัฒนาตัวเองด้วยอย่างหรือว่าตำแหน่งอื่นๆนะอย่างเช่นคุณมีงานอดิเรกที่มันแบบสามารถไปทำร่วมกับหัวหน้าได้อย่างเงี้ยอ่ะอย่างผมจะชอบยกมากก็ตีกอล์ฟใช่ป่ะคุณตีได้คุณตีเป็นอย่างเงี้ยคุณไปมีส่วนร่วมกับนายคุณไปออกรอบกับเจ้านายมันก็ยิ่งง่ายนะครับมันก็ยิ่งแบบ เป็นพนักงานไม่กี่คนน่ะที่แบบไปนั่งในในกิจกรรมหรือว่าในเวลาของเจ้านายได้เนี่ยอันนี้บอกเลยว่าสถานะลูกรักก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมนะครับสุดท้ายครับสรุปเนาะเป็นลูกรักมันได้อะไรนะครับบอกเลยมันก็ได้หมดอ่ะจะขึ้นเงินเดือนจะเลื่อนตำแหน่งจะแบบได้รับโปรเจกต์ใหญ่ได้ทำงานยากอะไรเงี้ยคุณก็ต้องได้ก่อนนะครับแล้วก็อย่างตอนบริษัทวิกฤตเนี่ยไอการจะถูกไล่ออกจะถูกเช็คบิลเนี่ยคุณก็ไม่มีโอกาสที่จะโดนน้อยกว่าชาวบ้านเขานะครับผมเองเคยอยู่ในสถานะแบบนั้นนะก็คือว่าคือขายเก่งจัดเลยแต่ว่าคือ แม่งมีปัญหาเออแบบเจ้านายหรือว่าทีมอื่นอย่างเงี้ยพอมันมีประเด็นอะไรเรื่อง business ขึ้นมาเนี่ยอย่างช่วงโควิดเนี่ยผมก็ไอ้เหี้ยดูกูโดนก่อนเลยถูกไหมครับก็ไม่ได้มี back อะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรก็เลยเอามาแชร์ให้ทุกคนว่าเฮ้ยยังไงไอ้บางคนเนี่ยผมผมรู้สึกเลยเฮ้ยมึงก็ยอดมึงก็คือห่วยอ่ะ แต่แบบเออมันไม่ได้เป็นคนมีปัญหาไงแต่ผมเนี่ยมีใช่ไหมครับมันก็ต้องแบบเอาคนมีปัญหาออกก่อนอ่ะยิ่งในประเทศไทยอ่ะมันอันนี้ไอ้บริษัทอื่นต่างชาติก็อีกเรื่องนะแต่ถ้าแบบทำงานกับคนไทยด้วยกันน่ะมันจะมีอะไรแบบนี้แหละนะมันเป็นเรื่องวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ไม่ต้องเถียงนะครับว่าโหประเทศเราแม่งอย่างนี้อย่างเดียวเฮ้ยถ้าประเทศเอเชียแทบทั้งหมดอ่ะเป็นหมดเลยนะครับก็ฝากไว้นะครับหวังว่าคุณจะทำงานได้อย่างมีความสุขนะครับ happy ขึ้นแล้วก็มี back มีได้รับการสนับสนุนนะครับจากหัวหน้ามากขึ้นก็พบกับคอนเทนต์ของผมใหม่นะครับคุณนี่แหละเซลล์ร้านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ